ตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็อยู่ที่จังหวัด
กระบี่ครับ
กระบองแห่
แน่ <laughs> กระบี่กระบี่
<laughs> เราอยู่กันที่
ดินแดงดอยดินแดงดอยอ่า
ดินแดงดอย ซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ธรรมชาติมาก
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าแลนด์มาร์กเหรอ
เป็นเอ่อก็ วันนี้เราไม่เคยมาครับครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าง
เธอต้องถามพี่ก่อน
ข้างบนเป็นไงเคยมาไหม
ไม่เคย <laughs> แต่ตอนนี้โปรดิวเซอร์เราไม่ยอม <laughs> ระวังนะตั้มโอ้ my god โอ้โห โอ้ชื่อหมาน
ขอบคุณพี่หมานมากนะครับที่
ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อุตส่าห์ขับรถพาเรามาส่งถึงข้างบนนี้นะครับ
ได้ได้
โดยเฉพาะแล้วพี่หมานบอกว่านักท่องเที่ยวที่จะมาจากต่างประเทศหรือจะเป็นประเทศไทยก็ตาม
ครับ
ที่นี่นะคะคือเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากแล้วก็ขอบคุณพี่นะคะที่มีสิ่งดีๆให้กับประเทศไทย
พี่หมาน พี่หมานช่วยบอกหน่อยที่นี่เรียกว่าอะไร
ที่นี่ดินแดงดอยครับผม
ดินแดงดอยอยู่อำเภออะไรครับ
ใช่ครับ อำเภอเมืองครับอยู่ตำบลหนองทะเลครับหมู่หก
อำเภอเมือง อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ช้าๆดินแดงดอย
ใช่ครับดิน
ตำบลหนองทะเล
ตำบลหนองทะเล
ครับหมู่หกครับ
หมู่หก
หมู่หก
อ่า
ใช่ครับ
อืม
อ่า
อ่า
เอ่อเปิดบริการแต่ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
ถึง
ถึงหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
ครับ
อ๋
ครับ แล้วก็
อืม
อ
จะมีคาเฟ่ด้านบนด้วย
อ๋อ
อ๋อมีคาเฟ่ด้านบนด้วย
ครับ
ครับ
โอ้โห
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาส่ง
ขอบคุณครับผม
แล้วเดี๋ยวยังไงอย่าลืมมารับนะคะ
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รายการนี้คือริวพาเที่ยว
เมี่ยวพากิน
ไอ้ยะพูดภาษาใต้กันนั้น
ได้ ได้แล้วได้แล้วมาอยู่ใต้หลายวัน
ไอ้ยะไอ้ยะ วะวะวะ
ไว้ว่าจะไปใต้ทุนต่อใช่
อ่าตอนนี้เราอยู่จังหวัดกระบี่
เราอยู่ภาคใต้กันหลายวันนะคะ แล้วก็เราจะไปอีกหลายจังหวัดเลยแต่ว่าสถานที่ที่นี้ที่เราอยากจะแนะนำคือ
ครับ เอ้ย ว้าวมากว้าวจริงๆนะครับนี่คือดินแดงดอยดินแดงดอย
ที่ไหนเอ่ย ดินแดงดอยนะคะ
เออ
ก็คือต้องขึ้นเขา adventure มาเลย สวยมาก
ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะบอกว่า อี พี นี้มีแต่สุดยอดที่เราจะพาไป
ใช่ครับสุดยอดครับนอกจากเขาสวยสาวสวยอีก
เออ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้า
เออ ครับ
อย่าช้าใยเราไปด้วยกัน <laughs> ไม่ใช่ลิเก
ไอ้แยะ ไอ้แยะ
ไปเลยค่ะ เราตามไปชมกันนะคะว่าเขาดินดอยแดงสวยแค่ไหน
ครับ เอา ดินแดงดอย
เออ นั่นแหละ <laughs> ถ้าฉันพูดถูกเธอจะพูดผิดไหม
เออ
<laughs> โอเคค่ะ ไปตามไปดูกันเลย
ครับ บาย นี้นะครับเรากำลังจะเดินทางออกจากท่าเรือที่นี่
ใช่
ท่าเรือนพรัตน์อ่า
เพราะว่าเราได้ฟังได้ยินมานานแล้วว่ามันเรื่องชื่อรือนามมาก
ใช่
ทะเลแหวกแหวก
แหวกแหวกแหวก
แล้วอยากจะรู้ว่าน้ำทะเลจะเป็นยังไงแล้วแหวกจะแหวกสวยแค่ไหน
เดี๋ยว อ่าแล้วเคยเคยมาไหม
ไม่เคย
อีกแล้ว
อีกแล้ว ก็ไม่เคยจะพูดว่ายังไงอ่ะเออ never
<laughs> เออ never
เออ never ไม่เค
อ่า
ยจริงๆค่ะแล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะเคยแล้ว
นี่มากระบี่ทั้งทีเนี่ย โอ้วันนี้โปรแกรมเยอะนะ
โปรแกรมเยอะเพราะว่าการท่องเที่ยวของเราเป็นการท่องเที่ยวแถบภาคใต้ทีเดียวสัก
อ่า วันนี้เราอยู่ฝั่งอันดามัน
อันดามันนี่อันดามันเหรอ
อ่าอ่าใช่ครับ
อ๋อเหรอ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงทะเล
แวะ
แหวกแหวกแหวกแล้ว
ถึงแล้วครับ ถือเป็นความโชคดีของพวกเรามากเลยเพราะว่าทริปนี้นี่มาเจอฝนแต่ตอนนี้โอ้โหทุกท่านได้ชมทะเลแหวก
แต่ เพราะว่าเรารู้ว่า แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยทุกท่านอยากเห็นทะเลแหวกหรือทั้งสี่เกาะ
นะ เป็นไงบ้าง
จากรายการริวพาเที่ยวเหมียวพากินเออ่
เดี๋ยวพากินใช
จะบอกว่าถึงเราจะมาด้วยความกระท่อนกระแท่น
นี่นี่นี่ ถือถือถือว่าเจเนี่ยเคยไหมอย่างเงี้ย
ไม่เคย
ไม่เคยอีกแล้ว <laughs> เป็นไงฮะตื่นเต้นไหม
<laughs> มันค่ะ
มันเหรอ
มัน บอกเลยว่ามันมากๆเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะแล้วก็เรามั่นใจว่าถ้าทริปนี้ออกไปแล้วเออเทปนี้ออกไปแล้วเราอาจจะมีทริปพาเที่ยวกันก็ได้เอ
เออ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต เออ เนี่ย ใช่ครับโอเคเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปชมทะเลแหวก
อ มันมัน
บรรยากาศสวยๆที่มหัศจรรย์มาก
ริวทราบไหมว่าทำไมเขาจึงเรียกว่าทะเลแหวก
เพราะว่ามันมีหาดทรายเชื่อมต่อระหว่างเกาะแก่งเล็กๆเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มีอยู่สามเกาะ
อ๋อ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวพอน้ำมันลดลงปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นดินแดน
อ่านี่ ใช่และ
กั้นกลาง
ระดับน้ำในทุกๆวันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันแต่ว่า
นะครับขึ้นลงไม่เท่ากันแต่วันนี้โชคดีมาก ที่เราได้มีโอกาสมาเดินบนทะเลแหวกแห่งนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่สระมรกตครับ
สระมรกต
ใช่ พี่เหมียวอยากไปดูยังว่าสวยงามขนาดไหน
ต้องถามว่าเคยไหม
เคยไหม
ไม่เคย
<laughs> อีกแล้ว
นี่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 เดี๋ยวนี้เจอหนุ่มใจดีหนุ่มรูปหล่อ
ครับไป อ่ะ ครับครับ
สระมรกตผมชื่อนิดครับ
อ่า
นิดอัคคีครับก็ประจำอยู่ที่นี่ครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ
ครับ
พี่ซูเปอร์สตาร์เมืองไทยที่
รายการ
รายการ
ริวพาเที่ยว
ริวพาเที่ยว
นะครับ
เหมียวพากิน
เหมียวพากิน
นี่ครับเยี่ยมโอเคครับขอพี่โชคดี
นะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะพี่
สระมรกตครับสระมรกตมีพื้นที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ไร่ครอบคลุมสองจังหวัดสี่อำเภอ
โอ้โห
นะครับไปเที่ยวได้ในสระที่มีไฮไลท์ความน่าทึ่งนะครับน่าทึ่งโดยเฉพาะสระมรกตและสระน้ำผุดด้านบน
อืม
มีให้ดูให้ชมแล้วก็ได้สัมผัส ได้เล่นน้ำด้วยครับ
อ่
อ๋อ
อ๋อครับเราเข้าไปดูกันว่าจะ
า
ประมาณไหนนะ
แม
ค่ะแต่เมื่อกี้เมื่อกี้พอเข้ามาทักว่ายังไงนะคะทักน้องว่า
นะครับโอเค่ อ๋อนี่ดาราใช่ไหมครับนี่ดาราก็มาด้วย
เอ อจำน้องได้จำน้อง
ครับจำได้
จำได้จำได้ครับ
ได้ ค่ะ
ก็ติดตามนะครับติดติดตามภาพยนตร์หลายเรื่องของน้องว่า
อ๋อ
ครับ
น้องน้องเก่ง
ผลงานน้อง
น่ารักดีครับชอบ
ครับ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
พี่ติดตามหนูหรือเปล่าหนูเนี่ย
ครับผม ติดตามนี่ครับผมจะติดตามพี่อีกทีนึง
ทีวีวิดีโอไม่ออกออกตู้เย็น
นั่น
นี่ครับ ก็มีให้ออกอยู่นะ
<laughs> เล่นตัวเอง
ไปไปไปเที่ยวกันต่อค่ะขอบคุณค่ะพี่
ครับครับโชคดีครับครับ
ครับขอบคุณครับพี่นิด
นิดขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
บายโก้ เย่
เย่ <laughs> อ้าว
<laughs> อ่า
วันนี้นะครับ พี่เหมียวเราพาเข้าป่า
จ๋า เข้าป่าใช่
เออเราอยู่ที่สระมรกต
สระมรกตมณีฉายแห่ไม่ใช่
ครับ เคยมาไหม
ไม่เคย
เยอะ <laughs> ครับ
เรื่องจริงเรื่องจริงไม่เคยมาค่ะต้องยกหน้าที่นี้ให้พี่ริวและก็น้องตั้มโปรดิวเซอร์
อ่า สระนี้เป็นสระที่สวยมากสวยมากๆ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงพี่ริว
จะมีเอ่อสีสัน แบบสีมรกต
สีมรกต
สมกับชื่อนี่เลย
อ๋อจริงอ่ะ
ครับ
หมายถึงว่าพอเจอแสงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วอยู่กลางป่าลึกด้วยนะ
อยู่กลางป่าลึกแล้ว
อ่า
ต้นไม้นี่บอกเลยว่า
ใช่แล้วก็เป็นป่าไม้เดียวกันอ่า
ป่าป่าไม้เดียวกันคือป่า
ครับ
ต้นอะไรอ่ะ ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราจะหาข้อมูลมาให้เออด้วยความที่เราไม่ใช่คนพื้นที่
<laughs> ครับ ป่าไม้เดียวกันไง
ป่าไม้เดียวกันชื่อเขาเหรอ
<laughs>
<laughs> ริว
ลิว
ไม่ ไม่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  เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โดน <laughs> เอาละ
มาเล่นตอนฉันโง่เนี่ยนะเออ
อ๋อ นี่แหละ
เอางี้ดีกว่าเร็ว
สิ่งที่ต้องการสำหรับทริปนี้
เหรอเน่เดี๋ยวป่าไม้ด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนไม้หน้าสาม
เออ อ่า
แต่จะบอกว่าตอนที่เราเดินมากว่าจะถึงตรงเนี้ยตรงเอ่อ
ไป นี่
ป้าย
เราเดินมา ไกลไหมเจ๊
ไกลหนึ่งกิโลแต่ว่าดูเหมือนไกลนะเพราะว่ามันจะเลี้ยวรถคดเคี้ยวแล้วก็สวยตลอดทางแต่เขาบอกว่าที่จะสวยที่สุดในป่านี้ก็คือ
อ่า ครับ สระมรกต
พี่เหมียว
ขาด <laughs> เอาละเอาละ
ไอ้ไม่คัดดิเหมียวเอานี่เอานี่เอาอย่าเอาออกนะพี่เหมียวสวยที่สุดมันแปดโลกอ่ะ
เอาเอาเอา เอาโอเคโอเคยกให้สวยในป่านี้เลย
สวยคนเดียว แล้วยังไงต่อพี่ริว
<laughs> เดี๋ยววันนี้นะ นอกจากจะเดี๋ยวจะพาไปลงน้ำไหม
ลงน้ำไหมจริงๆแล้วว่าเราสองคนไม่ได้มี plan จะลงน้ำ
เจ๊จะชอบไหมในน้ำ
แต่โปรดิวเซอร์บอกว่าถ้าไม่ลงน้ำ โปรดิวเซอร์จะไม่
แต่ห้ามนะห้ามลากไปกินในน้ำนะ
มาถ่ายให้ ไกลแหละไกล
<laughs>
<laughs> บ้าจะไม่ใช่จิ้งจก
เฮ้ย
ไง
<laughs> ตะแก
เฮ้ ไป <laughs> เอางี้ดีกว่าค่ะท่านผู้ชมเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันจะสวยแค่ไหนค่ะ
ครับไปชม
ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็เปลี่ยนชุดแล้ว
เรียบร้อย
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ายน้ำไม่เป็น
จะบอกว่านะคะที่นี่สวยมากน้ำใส เพราะว่าที่นี่เป็น unseen ของประเทศไทยหรือจังหวัดกระบี่ไม่ใช่แค่เรานะคะมาเที่ยวชาวต่างชาติที่มากันทุกประเทศเลยพี่เร็ว
เออเป็นไง น้ำใสเจ้าเลย
เป็นยังไงพี่เร็ว
ฮะไปไปไป
น้ำใสมาก
ลูกแมวตกน้ำ
เฮ้ย